บทใหม่เริ่มต้นสำหรับโลก การกำเนิดของห้องสมุดที่มีชีวิตแห่งปัญญาและความมหัศจรรย์ คุณเคยบอกกับตัวเองไหมว่า การเดินทางในชีวิตของคุณ เป็นเหมือนวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นชุดของชีวิตที่คุณดำเนินชีวิตต่อกัน มันเหมือนกับหนังสือนิทานที่จิตวิญญาณของคุณมีหลายเวอร์ชั่นที่แตกต่างกัน แต่ประเด็นสำคัญคือ นั่นเป็นเพียงชิ้นส่วนปริศนาเท่านั้น คุณเห็นไหมว่าเรามักคิดว่าชีวิตในอดีตของเราเป็นเพียงมนุษย์ แต่นั่นไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมด จิตวิญญาณของเรามีชีวิตอยู่ในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่แค่ในฐานะมนุษย์ แต่เช่นเดียวกับสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆ เช่นกัน มันเหมือนกับงานเต้นรำ สวมหน้ากากอันยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งจิตวิญญาณของคุณสวมชุดที่แตกต่างกัน และเต้นรำไปตามกาลเวลา ลองนึกภาพ คุณเป็นชิ้นส่วนปริศนาที่ประกอบเข้ากับส่วนต่างๆ ของจักรวาลได้ บางครั้งมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ บางครั้งคุณก็เป็นอย่างอื่นโดยสิ้นเชิง อาจเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ หรือสัตว์ก็ได้ มันเหมือนกับการมีตัวตนที่เป็นความลับที่ไม่ใช่แค่สิ่งเดียว แต่มีหลายสิ่งผสมกัน และเดาอะไร ตัวตนทั้งหมดนี้ รูปแบบทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของปริศนาจิ๊กซอว์จักรวาลอันเดียวกัน ในฐานะมนุษย์ ส่วนใหญ่เราคิดว่าการเดินทางของจิตวิญญาณของเราหมายถึงการพัฒนาผ่านชีวิตมนุษย์โดยมีบทบาทเป็นมนุษย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเหมือนกับละครที่เราเป็นนักแสดงนำเสนอ แต่นั่นไม่ใช่บททั้งหมด ลองคิดดู คุณไม่ใช่แค่นักแสดงที่เป็นมนุษย์เท่านั้น คุณยังเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงสัตว์ กลุ่มแมลง และตัวละครที่มีสติทั้งหมดในละครเรื่อง Earthly หรือโลกใบนี้ เทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์เป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างตัวละครเหล่านี้ ส่วนหนึ่งเป็นมนุษย์ ส่วนหนึ่งเป็นสัตว์ ส่วนหนึ่งเป็นแมลง ส่วนหนึ่งจากทุกสิ่ง เมื่อโลกถูกสร้างขึ้น มันก็เหมือนกับอาหารเย็นมื้อพิเศษ ที่เผ่าพันธุ์ที่ชาญฉลาดทุกคน นำอาหารแห่งปัญญาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาด้วย พวกเขาแบ่งปันความฉลาดกับหินทุกก้อน ต้นไม้ทุกต้น แมลงทุกตัว และสัตว์ร้ายทุกตัว คุณเชื่อได้ไหม แม้แต่เมล็ดทรายก็ยังมีตำราอาหารเกี่ยวกับจักรวาลเล่มนี้อยู่ และเดาว่าใครเป็นผู้ถือบัตรห้องสมุดสำหรับภูมิปัญญาทั้งหมดนี้ พวกเรามนุษย์ มันเหมือนกับว่าเราเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยหนังสือที่เขียนไม่ใช่แค่คำพูด แต่ในความรู้สึกและประสบการณ์ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในงานปาร์ตี้ และมีพลังต่างๆมากมาย ต้องการมาร่วมสนุกด้วย บ้างก็มองผ่านตาสัตว์ บ้างก็กระซิบตามสายลมผ่านต้นไม้ แต่เราที่เป็นมนุษย์ คือชีวิตของปาร์ตี้ คุณสามารถปลดล็อกประตู และปล่อยให้ทุกคนเข้าไปได้ ต้นไม้ สัตว์ แมลง ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดเช่นกัน โดยมีเรื่องราวของตนเองให้แบ่งปัน เมื่อคุณปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ เมื่อคุณไม่เพียงแค่มองว่าพวกเขาเป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบฉากในเรื่องราวของคุณ คุณจะเปิดประตูสู่การพบกับอารยธรรมที่อยู่นอกเหนือความฝันอันสูงสุดของคุณ ลองนึกภาพหลังงานดวงดาวจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นที่มาเยือนนักท่องเที่ยวที่มีลักษณะคล้ายโลกที่กำลังสำรวจเมืองใหม่ พวกเขามีบางสิ่งที่พิเศษจะนำเสนอ วิธีใหม่ในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ มุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิต และผู้มีอำนาจที่คิดว่าตนครองโลก ไม่ชอบแนวคิดใหม่ๆเหล่านี้มากนัก พวกเขาชอบวิธีเก่าๆ ซึ่งเป็นวิธีที่พวกเขาควบคุมได้ พวกเขาไม่อยากให้ความรักขึ้นเวที ดังนั้น อารยธรรมเหล่านั้นจึงถูกซุกซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น คนที่คิดว่าตนถือไพ่ทั้งหมด และเชื่อว่าตนเป็นเจ้าของทั้งเกม พวกเขายึดอำนาจของตนโดยปั่นเส้นใยแห่งความกลัวและความโกลาหล มันเหมือนกับพวกเขากำลังเรียนรู้วิธีเล่นเกมแห่งการดำรงอยู่ แต่พวกเขายังคงติดอยู่ในขั้นตอนการฝึกสอน แต่จำไว้ว่าภายใต้หน้ากากของพวกเขา พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของการเต้นรำแห่งจักรวาลเช่นเดียวกัน พวกเขาเหมือนกับนักแสดงที่พยายามค้นหาบทบาทของตนในการแสดงที่ยิ่งใหญ่แห่งการสร้างสรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดวงดาว ดาวเคราะห์ มดตัวเล็กๆคลานอยู่บนพื้น ทุกอย่างเป็นเพียงชิ้นส่วนของปริศนาชิ้นเดียวกัน จักรวาลทั้งจักรวาลพยายามทำความเข้าใจตนเอง พยายามค้นหาความสามัคคี แม้อยู่ท่ามกลางกองกำลังฝ่ายตรงข้าม และคุณเพื่อนของฉัน คุณไม่ได้เฝ้าดูจากข้างสนามเท่านั้น คุณอยู่ในเกมในสนาม และกำลังเล่นในส่วนของคุณ คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมเท่านั้น คุณเป็นผู้เล่น ดาวเด่นในเกมแห่งชีวิต และนี่คือข่าวใหญ่ โลกเองก็กำลังตื่นขึ้น เธอกำลังกลายร่างเป็นห้องสมุดมีชีวิต ขุมทรัพย์แห่งปัญญาและประสบการณ์ มันเริ่มต้นกับคุณ มันเหมือนกับว่าสวนหลังบ้านของคุณเป็นหน้าแรกของบทใหม่นี้ เมื่อคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อคุณกระจายข่าว ความถี่ของการเปลี่ยนแปลง ก็จะกระเพื่อมไปทั่วโลก เชื่อหรือไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าเหลือเชื่อ เกิดขึ้นรอบตัวเรา ในจังหวะของการเต้นของหัวใจ ดังนั้น เพื่อนนักผจญภัยในจักรวาลของฉัน จำสิ่งนี้ไว้ คุณไม่ได้เป็นเพียงสิ่งเดียว ไม่ใช่แค่มนุษย์ ในการเดินทาง เชิงเส้นทาง คุณเป็นซิมโฟนีแห่งรูปแบบคลังประสบการณ์ เป็นนักเต้นในการสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ และขณะที่เอิร์ธโลกใบนี้ เตรียมพร้อมสำหรับการแสดงครั้งต่อไป คุณก็อยู่ในสปอตไลท์ กุมกุญแจสู่เรื่องราวที่น่าทึ่งที่สุด เท่าที่เคยมีมา เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ